สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับปิ้นอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง YouTube Ford by Printzz ค่ะ อย่าก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมนะคะกดติดตามกด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ปิ้นด้วยนะคะ วันนี้เรายืนอยู่กับ Next Gen Ranger ค่ะ รุ่นใหม่กันเลยทีเดียวค่ะ มาเปิดตัวในปีนี้นะคะ 2023 นะคะ กับรุ่น Open Cab XLS นั่นเองค่ะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ราคาจะจำหน่ายในรุ่นนี้นะคะ เปิดตัวมาที่ราคานะคะ 794,000 บาทค่ะ เป็นแบบออโต้แคปนั่นเองสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจกำลังมองหานะคะ เป็นแบบกระบะแคปบรรทุกนะคะ เกียร์ออโต้นะคะสำหรับหน้าเน้นขับสบายๆด้วยนะคะ มาดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่โรงงานให้มาสำหรับในรุ่นของ XLS คันนี้นะคะ มีอะไรกันบ้างนะคะเราเห็นได้ชัดอย่างที่ด้านหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้านะคะ ในรุ่นของ XLS นะคะจะเป็นสีเขาเรียกว่าสีเทาแล้วกันเนาะเป็นสีเทาค่ะ พร้อมด้วยกระจังหน้าแบบรังผึ้งค่ะโลโก้ฟอร์ดเช่นเคยค่ะ อยู่ตรงด้านหน้านั่นเองนะคะ สัญลักษณ์นะคะ มาพร้อมกับไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าแบบ เขามี daytime แล้วนะคะ ก็คือวิ่งกลางไฟวิ่งกลางวันนั่นเอง แล้วก็ด้านล่างค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ที่ให้ขีดขอบมาเป็นสีเงินแล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของล้อด้านข้างนะคะ อันนี้มาให้มากับล้ออัลลอยนะคะ ขนาด 17 นิ้วนั่นเองค่ะ พร้อมด้วยยางนะคะ Bridgestone นะคะคันนี้มาด้วยยาง Bridgestone กันเลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของคิ้วขอบนะเช่นเดียวกันค่ะสำหรับในรุ่นของ Next Gen ก็จะมาพร้อมกับคิ้วขอบล้อนะคะจากโรงงานเป็นสีดำด้านค่ะ ในส่วนของคันนี้นะคะเป็นสีน้ำเงินค่ะครอบไฟกระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ พร้อมด้วยไฟเลี้ยวตรงด้านข้างกระจกมองข้างนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นสีดำด้านเช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของด้านในนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ พร้อมด้วยหน้าจอขนาดใหญ่นะคะ เป็นเบรกมือแบบนี้นะคะ หน้าจอ Sync 4A เรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้
เอาใหม่ในส่วนของตัวเกียร์
ในส่วนของตัวเกียร์นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัตินั่นเองค่ะ พร้อมด้วยหน้าจอควบคุมด้านในนะคะ พร้อมด้วย Sync 4A แล้วนั่นเองค่ะพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะคะ คอนโซลนะคะ ที่ปรับเปลี่ยนมาใหม่ในรุ่นของ Next Gen นั่นเองนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะผ้าแบบพรีเมียมนะคะ อันนี้รถล็อกอยู่ก็เลยถ่ายให้ดูกันคร่าวๆแบบนี้ก่อนนะคะ เรามาต่อกันที่ด้านหลังบ้างดีกว่าค่ะ ในส่วนของกระบะด้านท้ายนะคะ ที่เน้นการบรรทุกนะคะ เน้นการบรรทุกได้อย่างเยอะทีเดียว อันนี้ยังไม่ได้ปูกระบะ liner ให้กับลูกค้านะคะ เป็นสีเดิมๆจากโรงงานนะคะ เปิดได้มีไม้บรรทัดให้ตรงนี้นะคะสำหรับรองรับในส่วนของงานช่างนั่นเองค่ะ ในส่วนของด้านท้ายกระบะนะคะ คันนี้ก็จะมีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ติดซ่อนอยู่ใต้โลโก้นั่นเองค่ะ บอกชื่อรุ่นนะคะ เป็นสติกเกอร์ค่ะคำว่า XLS ตรงด้านท้ายกระบะนั่นเองค่ะ แล้วก็กันชนด้านท้ายนะคะ ก็จะมีสีเดียวกับตัวรถนะคะ แบบนี้สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถนะคะ สั่งจองหรือว่าสั่งซื้อกันได้แล้วนะคะ วันนี้นะคะ ทุกโชว์รูมค่ะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ปิ้นเลยนะคะ หากสนใจรุ่นนี้นะคะ ที่เบอร์ 0863350341 ค่ะ มีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่สนใจมากมายกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อๆไปได้นะคะ ที่ช่อง YouTube Ford by Printzz อย่าลืมนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ